แกขอให้อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อเสียสละเวลาไปไหว้ที่ประสูตรตรัรู้นิพพานแสดงธรรมจักเมืองสาวตสีไปไหว้มาหมดแล้ว สี่วันวันที่ยี่สิบสี่ยี่ิบห้ายี่บหกยี่ิบเจ็ดกลับมาถึงตีสองไปไหวชีวิตหนึ่งนี่ฉันได้ไปไหว้สักครั้งหนึง่งบอกว่าโอ้อันนี้สองเหลือหลายแต่หลวงพ่อครั้งนี้ครั้งที่สิบเจ็ดครั้งที่สิบเจ็ดนี่ก็พิเศษ สวันวันที่ยี่ิบสี่ยีห้าี่สหกยิบเจ็ดกับทุกครั้งนี่ถ้าไปเจ็ดวันเนี่ยก็ไม่ค่อยครบครบก็น้อยมากต้องไปสิบห้าวันแต่ว่าคราวนี้ไปสี่วันเมื่อวานนี้วันเดียว ก็ตอนรถเนี่ยวิ่งไปวิ่งกลับออกหกโมงเชา้ชาหกโมงเช้าออกจากที่พักโฮเทนกลับมาสนามบินสองทุ่มขนทางก็ไม่ไกลนักพันสองร้อยกิโล ไปที่ลักเนาเนี่ยต้องใช้เวลาเนี่ยห้าชั่วโมงนี่จากกคเจนิไปที่เมืองสาวตสีที่พระพุทธเจ้าประทับนานที่สุด 19, สิบเก้าเเนเี่ยทีนี้ไปนไปก็ไป หมายความวาไปห้าชั่วโมงกับห้าชั่วโมงก็สิบชั่วโมงแล้วแล้วก็ต้องพักอาหารเนต้องพักไหวที่นั่นที่นี่ก็เลยเข้าไปสองทุ่มไปคราวนี้ไปพิเศษสี่วันได้หมดห้าแห่งนายแพทย์หมอประเสริฐประสาทอโอจถ เขาเป็นเจ้าของบริษัทบังกอกแอร์เวย์เขาเอาเครื่องบินส่วนตัวมารับพากันไป84ชีวิตขึ้นไปบนเครื่องบินหลวงพ่อไปที่ไหนก็แทศที่นั่นเดินไปไม่ใช่ธรรมดามันเดินเหนื่อยคนอายุมากแล้วเดินเหนื่อยแล้ว ถ้าเหนื่อยก็เราก็บอกว่าเราไม่เหนื่อยถ้าบอกว่าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวคนก็จะล้าหมดเหนื่อยเท่าไรบอกว่าเหนื่อยแม่บอกว่าไม่เหนื่อยแล้วก็โกหกตัวเองหรือเปล่าทั้งๆที่เหนื่อยแล้วเราบอกว่าไม่เหนื่อยไม่โกหกหรอกเพราะว่าเวลาเดินน่ะมันเหนื่อยจริงแต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อย เราก็บอกเอาเวลานั่งมันไม่เหนื่อยหรออ้วนนั่นเหนื่อยเขาก็ถามเรื่อยก็เ,เห็นว่าหลวงพ่ออายุมากแล้วหลวงพ่อเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยคนนี้ถามเนื่อยไหมไม่เหนื่อยคนนี้ก็ถามอีกยังถามอยู่นั่นแหละบอกว่าไม่เหนื่อยก็ยังถามอีกไม่เหนื่อย ก็แบบเดียวก็ว่าวินัยพระเนี่ยเขาห้ามไม่ให้พระโกหกพ้าโกหกก็ต้องเป็นอบัติทีนี้ก็ห้ามบอกอบอกที่อยู่ของโจรเพราะว่าถ้าไปบอกแล้วเนี่ยมันจะกลับมาฆ่าพระ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งพระองค์หนึ่งเขาก็นั่งอยู่ที่เขานั่งอยู่ไอผู้ร้ายเนี่ยมันวิ่งสะพานหน้าไปวิ่งผ่านหน้าไปเห็นนะทั้งหนวดมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงก็รู้หมดนะวิ่งหนีผ่านไปตำรวจก็ตามมาถามบอกว่าเห็นขโมยไปทางนี้ไหม ถ้าบอกมันแล้วสมันจับได้มันหลุดมามันก็มาฆ่าฆ่าเราพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเวลาที่นั่งอยู่ที่นั่นไหนเห็นแล้วเร,เราเปลี่ยนที่นั่งหมายความว่าเราก็าอีตัวแดงแล้วเรามาแล้วนั่งก็อีตัวเขียวซะนั่งอีกก็อีหนึ่งทีนี้ตำรวจมาถามว่าเห็นโจรมาทาั้งนี้ไหม พระก็จะต้องสอบว่าไม่เห็นโกหกหรือเปล่าแต่ว่าบอกว่าอาสมานั่งอยู่เช่นนี้ไม่เห็นนะแต่นั่งอยู่เอ้ตัวแดงนี่มันเห็นล้าเปลี่ยนเก้าอี้ซะเพื่อไม่ให้โกหกอย่างนี้ก็เรียวกว่าอุบายอะไรเง <c oughs> ี้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ส่งใช้อุบายบอกเวลาเดินนี่มันเหนื่อยจริง แต่เวลานั่งแล้วมันหายเหนื่อยก็เอาตอนนั่งอบอกว่าหลวงพ่อนั่งยืนนี่ไม่เหนื่อยหรอกเพราะงั้นแต่มันจะบอกว่าเดินนั้นไม่เหนื่อยแบบเดียวก็ขึ้นโอยอินทนนทนะ์คนนู้นก็ถามคนนี้ก็ถามนหลวงพ่อก็อบอบอยู่เหนื่อยอยู่เหนื่อยไหมถ้าหลวงพ่อวันเหนื่อยทุกคนก็ลาหมดก็ไม่เหนื่อย หลวงพ่อยืนอยู่ที่นี่ไม่เหนื่อยหรอกแต่ตอนหลวงพ่อเดินจะมันเหนื่อยมาก็วิธีการวิธีการแก้นโยเขาเรียวกว่าก,กุสโลบายกุสโลแปลว่าด,ดีอุบายคือวิธีอุบายอุบายการพูดอุบายการทำ ว่าเราเรียกว่ากูสโลบายว่าอุบายที่ไม่ได้ไปเป็นพิษเป็นภัยก็ใครทีนี้ตำรวจเราก็ไม่ได้โกหกผู้ร้ายก็ไม่ต้องสุกจับพระก็ไม่เป็นอันตรายมันก็ได้ไหลายอย่างอย่างนี้แล้วไปคราวนี้หมอประเสริฐประเสริฐสองโอสถ ให้ทั้งสวายทั้งที่อยู่ทั้งเครื่องบินก็บินอยากขึ้นมาเลยก็ขึ้นลงมาแล้วก็ขึ้นมาขึ้นไม่ต้องไปขึ้นรถยนต์แต่ซึ่งอย่างนั้นก็ยังต้องขึ้นรถยนต์เพราะว่าบางที่บางแห่งไม่มีสนามบินแต่เป็นที่เราจะต้องไป เหรอจนแขกนี show, he ่จะบอกใครฉัน Bo ร้มบึมบึมบึมนะร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆก็ไปลำบากวันนี้ว่าใครเขาก็ถามบอกว่าเป็นยังไงมั่งหลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรนั่งอยู่นี่ไม่เป็นไรอะ ขี้ฝุ่มันมากแล้วก็เลยไอมาตลอดเลยมาถึงเมืองไทยก็ค่อยยังชั่วขึ้นทีนี้ถ้า,มาไม่ได้เครื่องบินไปเนี่ยถ้าไปรถร้อยเปอเซ็นเนี่ยเราไปไม่ได้สี่สี่วันนี่จะไปถึงห้าแห่งเนี่ยมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าแต่ละแห่งเฉพาะเมืองสาวถีนี่ก็รถบัส จะต้องวิ่งถึงร่วมจะหมายความว่าทั้งหมดที่วิ่งนี่มันอย่างน้อยที่สุดก็พันห้าร้อยกิโลเมตรพันห้ารอยกิโลเมตรทางเสมอมันก็ไม่เป็นไรนี่มันบุ่มบุ่มจับขอบเอาไว้ลง้ื่อ ทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็อ่าเวลามันเพลนแล้วมันอยู่บนรถตกลงก็เลยต้องต้องฉันบนรถฉันบนรถมันเกร่งขึ้นต้องมาปากรับร้อ <c oughs> อันนี้พัดลมมันคงจะทำรบกวนแล้วเสียงอู้เลยเสียงพัดลมอู้หมด <c oughs> เเนี่ยอาอย่างนี้ก็แล้วกันที่หลวงพ่อไปประทับใจที่สุดก็คือที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ใครก็ต้องสมัยนั้นก็ต้องโศกเศร้าเสียใจเล้วไปมองดูแล้วแม้กรทั่งบัดน,นี้เราไปเห็นภาพที่พระพุทธเจ้าปรินิพานก็จิตใจก็สรดว่าตัวของเราก็เช่นเดียวกันแล้วก็ไปทำสมาธิที่นั่นก็ปรากฏว่า จิตมันลึกซึ้งมันทราบซึ้งมันประทับใจเพราะว่าห่างที่หลวงพ่อห่างไม่ได้ไปมายี่สิบปีไปครั้งล่าสุดใน2 5 2 9รเก้าแล้วก็ล่าสุดที่ไปคราวนี้ก็2,557หอหลายปีก็เลย ไอ้ความประทับใจอย่างเนี้ไปนั่งที่ไหนที่ไหนก็ไม่ประทับใจตรงที่พระองค์ปรินิพานราะว่าตอนที่พระองค์ปรินิพานนี้พระองค์ก็ตัดเตือนเขาเยกวคำฝากไว้สุดท้ายว่าอัปมาเดนสัมปันเดธาท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมท่านเตือนพวกเราว่าอย่าประมาทเลยเรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจอยู่นึกว่าเรายังจะไม่ตายวันนั้นก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ไม่เป็นไรมันก็จะต้องเป็นสักวันหนึ่งแล้วเมื่อมาถึงวันนั้นแล้วเราจะทำยังไงอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้ามันได้ทรงสังต์แนะนำว่าอย่าประมาทเป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะว่าวันและคืนล่วงไปล่วงไปนี่เราก็ไม่ได้คิดว่าวันนี้มันจะต้องเสียชีวิตวันนั้นนจะต้องเสียชีวิตเราก็ไม่ได้คิด แต่ถ้าเราคิดมันก็เหมือนกับว่าเราแช่งตัวเองอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็มาก็ไม่ได้คิดเมื่อไม่ได้คิดนานเข้าเราก็นึกว่ายังไม่แก่ไม่ตายสักทีเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ทำให้เราต้องมอีความรู้สึกว่าวันนี้ยังไม่ทำแล้พวพรุ่งนี้มีเวลาค่อยทำอย่างนั้นอ่คือการแสดงซึ่งความประมาทสึ่งใดที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับเราได้อย่างแท้จริงแล้วเราก็ควรจะต้องทำอย่างนั้นประโยชน์ที่แท้จริงนี่ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญการให้ทานเป็นบุญการรักษาศีลเป็นบุญการทำสมาธิเป็นบุญการฟังเทศฟังธรรมเป็นบุญสุกอย่างเนี่ยบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายเมื่อเราต้องการที่จะทำเมื่อไรเราก็นึกพุทธโธ เมื่อนึกพุโทโธในใจขึ้นมาคำเดียวเท่านั้นก็เป็นบุญแล้วเขาจะนับไม่ถ้วนว่าเป็นบุญเท่าไรมีคนเคยถามหลวงพ่อว่าเราทำบุญนิดเดียวเนี่ยมันจะได้อานิสงส์หรือหลวงพ่อบอกว่าไม่ได้อานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นเท่าเมล็ดงาหรือว่าไม่จะเป็นเท่า บ้านเท่าเรือนมันก็เท่ากันอยู่ที่ศรัทธาเมื่อมีศรัทธาขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นกุศลมหาศาลอยู่แล้วเรียกว่านับไม่ชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการนึกพุทธโธเพียงคำเดียวนั่นก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วเพราะบุญมันจะเกิดสามทางทานลไมบุญเกิดด้วยการบริจาคศีละไม บุญเกิดด้วยการรักษาศีลไม่คดไม่โกงภาวนาไมา่บุญเกิด,ดด้วยการภาวนาเรานึกพุทโธท,ทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นการภาวนาเพราะฉะนั้นเมื่อนึกหลายครั้งเข้าหลายครั้งเข้ารวมตัวกันก็เป็นจิตเป็นหนึ่งเมื่อจิตเป็นหนึ่งจิตมันก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิจิตมันก็ผิดพลังจิต พลังจิตก็เกิดขึ้นกับเราในฐานะที่เรานึกพุทโธเนี่ยเพราะใครเป็นผู้นึกเพราะใจเป็นผู้นึกเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยใจก็เป็นผู้ได้รับบุญที่เราให้ทานใจก็เป็นผู้รับบุญที่เรารักษาศีลใจก็เป็นผู้รับบุญที่เราภาวนาใจก็เป็นผู้รับบุญ เพราะว่าเจตนาอยู่ที่ใจของเราไม่ใช่ว่าจูจ่ๆเราก็มาทำเรามีเจตนาอยู่ที่ใจของเราแล้วว่าเราจะไปฟังเทศนะเราจะไปสวดมนต์นะเราจะไปจำศีลน,นะอย่างนี้ก็ถือว่าเ,เป็นสิ่งที่ระลึก ขึ้นซึ่งบุญแล้วเพราะบุญมีอยู่สามทางดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราคิดนึกพุโทโธสักพักหนึ่งสีนัทีน,นะสองสามนาทีก็ได้ห้านาทีก็ได้เพราะว่านึกแต่ละครั้งแต่ละครั้งนั่นเหมือนเรียกว่ามีคุณคนานานับเป็น เป็นกุศลที่เก็บไว้ที่ใจของเราเมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วเวลาที่เราจะต้องตายใจเนี่ยมันจะออกจากร่างไปร่างกายนี้จะทิ้งไว้เขาเผาปล่อยไป,ไปแต่ใจน่ะมันจะออกจากร่างเมื่อใจออกจากร่างแล้วใจได้อะไรบ้างที่มาอยู่ในร่างนี้ไม่ได้อะไรเลยมันก็ เรียกว่าเสียเวลาไปชาตินึ่งเปล่าแต่ถ้าเราได้สิ่งที่เรียกว่าเป็นบุญกุศลนี่มาเขา้าสิ่งนี้ต้องหากสีจะไปเป็นที่พึ่งหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวใจนะมันจะยึดเหนี่ยวเองมันเพราะว่าใจเป็นมีเจตนายมจะมาทำทานใจก็ต้องบอกว่าให้ไปทำทาน ยอมจะมารักษาสินใจก็บอกว่ารักษาสินยอมจะทำสมาธิภาวนาใจก็บอกว่าทำสมาธิภาวนาเพราะฉะนั้นความดีทุกอย่างนี้จึงเก็บไว้ที่ใจของเราเมื่อเก็บไว้ที่ใจของเราแล้วก็เป็นอันว่าถาวรสามารถที่มันจะเกิดขึ้นให้แก่เราสุตลอดเวลา สวัสดี <c oughs> <c oughs> ชักจะหมดแรงเหมือนกัน <c oughs>